ช่วงรีวิว
ปล่อยของ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่รถโฟกัสนะคะ เรื่องรถไว้ใจเราสาขาตรงข้ามโลตัสลพบุรีนะคะ วันนี้อยู่กับพี่มิ้นและก็พี่ก๊อฟนะคะสวัสดีด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้พี่มิ้นกับพี่ก๊อฟมาซื้อรถกับเรานะคะ แล้วก็มารับรถนะคะ เราก็ส่งมอบรถสวยๆให้พี่ก๊อฟกับพี่มิ้นเรียบร้อยวันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis ใช่ไหมคะตอนนี้พี่ก๊อฟกับพี่มิ้นประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ค้าขายครับ
ค้าขายค้าขายก็ออกได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้ววันนี้นะคะ รู้จักหน้าร้านเราได้ยังไงคะถึงได้ มาเจอกันได้ยังไง
ก็ ผมผ่านบ่อยครับผ่านบ่อยมาซื้อของที่แมคโคร
อ๋อขับผ่าน
ขับผ่านบ่อย
สะดุดตาไหมคะ
ก็สะดุดตาครับรถสวย
สะดุดตารถสวยเนาะก็เข้ามาดูนะคะ ก็เชิญเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะก็สามารถเข้ามาชมรถสวยๆที่ร้านเราได้เนาะวันนี้ได้รับโปรโมชั่นอะไรกลับไปบ้างคะ
ครับ
ช่วยผ่อนช่วยดาว
ช่วยดาว
ใช่ครับ
ช่วยดาวเท่าไหร่เอ่ย
สอง
20,000
20,000
หมื่นสองหมื่น
บาท
ได้รับจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ
ได้รับจริงๆนะคะเพื่อนๆที่กำลังดูเราอยู่เนาะเรามีโปรช่วยดาวก็คือเป็นซับดาวให้ลูกค้าจะได้ผ่อนน้อยลงเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถเดี๋ยวฝากแนะนำเพื่อนๆนิดนึงเผื่อแบบมีใครที่สนใจอยากจะออกรถกับรถโฟกัสเนี่ยค่ะฝากแนะนำนิด
ครับ
ก็
นึง
ถ้าใครสนใจออกรถนะคะ ที่นี่ช่วยดาวจริงนะคะ 20,000 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รถสวยค่ะ
โอเคยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะคะขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ออก
ออก
ออกรถกับ
รถกับโฟกัส
รถกับโฟกัส
โฟกัส
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด